ตอนนั้นเราเลือกเรื่องทำ The Series กัน เราก็ยังคิดถึงประเด็นเดิมอยู่ว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันแรงแต่มันเป็นประโยชน์ เราก็ถึงตัดสินใจเลือกเรื่องนี้มา ในนี้ก็จะมีการขออนุญาตที่พี่อ้อยส่งไปขออนุญาตน้องว่าเราขออนุญาตที่จะเอาเรื่องของน้องมาทำเป็นซีรีส์นะ น้องก็ยังส่งกลับมาว่า น้องขอถามพี่อ้อยจริง ๆ ตรงๆว่า จะดีไหม ที่เอาเรื่องของน้องไปทำเพราะน้องเองก็กังวลอยู่ว่ามันก็มี feedback เข้ามาทั้งทางบวกและทางลบ น้องยังกังวลอยู่ว่าตัวเองเอาเรื่องของแม่มาพูดแบบนี้ แล้วก็มีคนรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเอาเรื่องแม่มาประจานคือมันมีคือจะบอกว่าอะไรคะที่เมื่อกี้ถามว่าพี่ฉอดเชื่อไหมเป็นเรื่องจริง ถ้าพี่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีอะไรอีกหลายอย่างมาก มันไม่ได้เป็นคือทุกวันนี้มันพูดกันเสมือนหนึ่งว่าแบบอยู่ๆพี่ฉอดกับพี่อ้อยก็หยิบเรื่องนี้มาออกอากาศเลย หรือว่าเอามาทำซีรีส์เลยเพราะว่าอยากดังหรือ make ขึ้นมาหรืออะไร แต่ว่าทุกอย่างมันมีขั้นตอนหมดนะคะ พี่ถึงได้บอกว่าคุณแอร์มีตัวตนจริงๆ เพราะเราก็คุยกับเขาอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งถึงขั้นตอนของเรื่องของที่มันเป็นประเด็นเรื่อง การเปิด Facebook มีรูป ของคุณแอร์อีกคนนึงหรือการโอนสตังค์อะไรต่างๆนานาก็ตาม แล้วที่คุณแอร์คุยพี่ไม่แน่ใจว่าเราได้ฟังคลิปกันหรือเปล่านะคะในคลิปก็จะมีการอ้างถึงพี่ฉอดพี่อ้อยต่างๆนานาเนี่ยมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่พอจะจับประเด็นได้ค่ะคือมีน้องผู้ชายคนหนึ่ง เขามาบอกว่า ได้โอนเงินให้กับน้องแอร์เนี่ยจำนวนเงิน 6,000 บาท น้องผู้ชายคนนี้ก็ได้ไปคุยกับน้องแอร์แล้วก็คงมีการพูดคุยกันอะไรต่างๆนานา เพราะว่าเรามารู้เรื่องหลังจากนั้นก็คือน้องแอร์อีกนั่นแหละ ที่เข้ามาคุยกับพี่อ้อยนะคะแล้วก็บอกพี่อ้อยว่าพี่อ้อยคะมันมีผู้ชายคนนึงค่ะที่หนูมีโอกาสได้คุยกับเขาเขาดีมากเลย คือเขาแบบเหมือนกับเขาเข้ามาแบบช่วยอยากช่วยอยากดูแลทุกสิ่งอย่างเนี่ยหนูคุยกับเขาดีมากๆเลย แล้วตอนนี้พอดีหนูมีปัญหาเรื่องสตังค์เขาก็โอนสตังค์มาให้หนูยืมเนี่ย 6,000 บาทนะคะ ซึ่ง พี่อ้อยก็ดุไป เราไม่ควรไปรับสตังค์จากใคร น้องก็บอกว่าอ๋อเหรอคะโอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวหนูทำงานได้หนูจะเอาเงินไปใช้เขา นี่คือสิ่งที่เรารับรู้คือตรงนี้เนี่ยหรอไหมคะเพราะฉะนั้นวันหนึ่งที่มัน มีน้องผู้ชายออกมาปรากฏตัวว่าน้องแอร์เนี่ยไปเอาตังค์ของเขา เรื่องที่เรารับรู้เนี่ยคือแบบนี้ณตอนนี้ค่ะพี่สั่งให้หยุดทุกอย่างในการคุยกันในแบบผ่านโซเชียลหรือผ่านโทรศัพท์มือถือ นะคะ ถ้าจะมีการคุยกันต่อไปจากนี้ขอคุยเป็นตัวเป็นๆละถ้าน้องแอร์ตัวจริงอยากคุยกับพวกพี่ก็มาเดินมาคุยกัน จะให้พี่ช่วยอะไร ถ้าน้องแอร์ที่เป็นเจ้าของรูปอยากให้พี่ช่วยอะไรเดินมาคุยกันเดี๋ยวพี่ช่วยในทุกสิ่งที่พี่ช่วยได้ค่ะ มาสืบได้จริงๆท้าให้มาสืบกัน ไม่ต้องเป็นนักสืบอยู่ตามโซเชียลใดๆ มาสืบกับตัวพี่เลย พี่พวกพี่อยู่ในที่สว่างอะค่ะเนี่ยออกปะเพราะฉะนั้นพี่เปิดเต็มที่พี่ไม่ได้แอบแอบอย่างบางคนไม่รู้เลยว่าเป็นใครแล้วก็มาโพสอะไรก็ได้ แล้วหน้าตาเป็นยังไงตัวตนเป็นยังไงก็ไม่รู้อย่างนั้นไม่ใช่ แต่ออกแนวรำคาญมากกว่า กับคนที่บางทีไม่รู้เรื่องอะไรแล้วเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆ บางทีพี่เชื่อว่าคนที่มาแสดงความคิดเห็นต่างไม่รู้จัก Club Friday เลยด้วยซ้ำไม่เคยฟังไม่รู้จักว่าเราทำงานอะไรอยู่ก็เลยมันก็เลยตั้งประเด็นพูดไปได้ ถ้าคนที่เรารู้จัก Club Friday เองจริง ๆ ไม่มีใครเขาตั้งประ